อินดีมคืออาณาจักรแห่งนวัตกรรมที่มี i n นโนเวชันดีไซน์และเ m p มพาเป็นเสาหลักสำคัญของการทำธุรกิจครับ ที่ของเราครับคือสนับสนุนความสำเร็จของสมาชิกภายใต้แนวคิดโซเชียลแอน์ไรส์ครับโดยกลุ่มสงการตลาดครับเรามุ่งเน้นการใช้นวัตกรรมเพื่อผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูงใช้แล้วเกิดผลลัพธ์อย่างน่าพึงพอใจครับและสำคัญที่สุดครับเราใช้แผนธุรกิจที่สร้างผลตอบแทนกับสมาชิกอย่างยุติธรรมและนอกจากนี้ครับเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสังคมเราจึงได้สร้างงานให้กับกลุ่มกเกษตกรกรรวมถึงพันธมิตรที่สำคัญทางธุรกิจที่เป็นหน่วยสนับสนุนและผลิตวัตถุดิบซึ่งเป็นองค์ประก สําคัญในการผลิตสินค้าของพวกเราครับเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืนในทุกภาคส่วนครับเพราะความสําเร็จของคุณคืองานของอินดีมครับ